อาทิตตสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแหลเมื่อปฐมยามผ่านพ้นไปแล้ว เทวดาตนหนึ่งมีผิวพรรณงามยิ่งนัก ยังพระวิหารเชตวันให้สว่างไสวไปทั่ว แล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ยืนอยู่ณที่อันสมควรส่วนข้างหนึ่ง เทวดาตนนั้น ครั้นยืนอยู่ณที่อันสมควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว จึงได้กล่าวคาถาเหล่านี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า เมื่อเรือนถูกไฟไหม้แล้ว เจ้าของเรือนขนเอาภาชนะใดออกไปได้ ภาชนะนั้นย่อมเป็นประโยชน์แก่เขา ส่วนสิ่งของที่ไม่ได้ขนออกไป ย่อมถูกไฟไหม้ฉันใด โลกคือหมู่สัตว์ อัญชราและมรณะเผาแล้วก็ฉันนั้น ควรนำออก ซึ่งโภคสมบัติ ด้วยการให้ทาน เพราะทานวัตถุที่บุคคลให้แล้ว ได้ชื่อว่านำออกดีแล้ว ทานวัตถุที่บุคคลให้แล้วนั้น ย่อมมีสุขเป็นผล ที่ยังไม่ได้ให้ ย่อมไม่เป็นเหมือนเช่นนั้น โจรยังปล้นได้ พระราชายังริบได้ เพลิงยังไหม้ได้ หรือสูญหายไปได้ อันหนึ่ง บุคคลจำต้องละร่างกาย พร้อมด้วยสิ่งเครื่องอาศัย เพราะการตายจากไป ผู้มีปัญญารู้ชัดดังนี้แล้ว ควรใช้สอยโภคสมบัติและให้ทาน เมื่อได้ให้ทานและใช้สอยตามควรแล้ว จะไม่ถูกติฉิน พึงเข้าถึงสถานที่อันเป็นแดนสวรรค์